เบิ่งทุกคนมาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ จะแม่นงามแท้เบิ่งดู โอ้ยเบิ่งดู ผสมเนาะ งามอีหลี ปีหน้ายายเจิมสิปลูกหลายๆค่ะ มื้อนี้เธอเอ่ยปีนี้ปี ทดลองปีแรกเลยค่ะที่เอาดอกไม้ ไอ้อิหยังก็หลายๆชนิด มาปลูกนะคะ ก็คิดว่ามันจะบ่ได้ผลงามปานนี้โอ้ยงามค่ะ เจิมกับคนมักธรรมชาติเนาะค่ะทุกคน เอา เดี๋ยวแดดสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกค่ะถ่ายตอนนี้ก่อน คาดว่าสิแดดบ่บุมื้อนี้ว่าฝนสิตกซั่นเด้ยายเจิมก็บ่ได้รดน้ำผักดอกค่ะ เพราะว่าพยากรณ์อากาศว่าฝนสิตกก็เลยบ่รดค่ะ ผักถั่วลันเตาทุกคน เป็นพุ่มเป็นโงนอยู่อุ้ยสะอ่อนนี่หึ ดู โอ้ย งามคักงามแน่ เอาได้เจิมก็สิมา เก็บผักชีไปกินค่ะเก็บผักชีไปนึ่งใส่ปลาก่อนค่ะทุกคนผักชีจีนนี่ เอาไปนึ่งใส่ปลากิน ไม่ได้กินให้ทุกคนเบิ่งหลายมื้อแล้วล่ะค่ะ ดูทั่วพุ่มค่ะเป็นดอกแล้วเด้อเห็นบ่ เบิ่งดอกไม้ฝั่งนี้นำค่ะ ยายเจิมก็เก็บผักชีแล้วค่ะ ผักชีมันเป็นดอกแม่นบ่ค่ะทุกคนมันก็ยังบ่เป็นดอกเท่าใดดอกมันก็ยังอ่อนๆอยู่ยายเจิมก็สิเก็บไปนึ่งใส่ปลาแซลมอนล่ะค่ะของมักยายเจิม ไปนึ่งใส่ปลาแซลมอนแซ่บๆค่ะ มีแค่ผักไก่ซี่นี่ก็แซ่บคือเก่าล่ะค่ะ เชอรี่ต้นนี้เอาผ้าเขียวคลุมแล้วค่ะ เพราะว่า ทุกปีก็จะไม่ได้กินนกจะมากินหมด ปีนี้ก็เลย คลุม เมื่อวานนี้กับพระเอกช่วยกันค่ะ เชอรี่ต้นนี้มันจะเป็น ลูกสีแดงแล้วก็เป็นลูก พอสุกแล้วก็จะเป็นลูกสีดำค่ะ ก็จะได้กินอยู่ค่ะปีนี้ ดอกก็รักเร่ รักเร่ ปีนี้บ่งามเลยค่ะบ่งามก็บ่เป็นไร แต่ปีหน้าคือจะบ่ปลูกหม้องนี้ดอกค่ะ เพราะว่ายายเจิมขุดบ่ได้พระเอกอะ เราก็บ่ขุดให้เพราะว่ามันถ้าไม่ได้พรวนดินขุดไปลึกๆหลอกต้นหลอกรักเล่ก็จะบ่งามเห็นบ่ค่ะ ปีหน้าก็จะปลูกหญ้าไปเลยค่ะหม้องนี้รักเล่ก็สิย้ายไปปลูกหม้องพูนละ หม้องที่ว่ายายเจิมปลูกได้พู้นล่ะค่ะพู้นหม้องป่าผักพู้น เสียงนกค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ หันมาเบิ่งทางนี้อีกก่อนค่ะ พระเอกเราก็ตัดหญ้าแล้ว มื้อนี้ฝนสิตกเด้อค่ะ ยายเจิมก็เลยบ่ได้หดผักหดดอกไม้ดีอยู่ดอกค่ะ นี่ดอกไม้บ้านนี่ค่ะทุกคน แต่ยายเจิมมาปลูกไว้ในป่า ปีหน้าสิเอาไอ้ขุดไปรวมกันอยู่ดอกค่ะ มันจะได้งามๆ อันนี้มันปลูกกระจากกระจาย มันก็เลยเบิ่งบ่งามค่ะ ไปเบิ่งดอกไม้ฝั่งพุ้นนำค่ะ เพราะว่าแดดออกซะแน่ เดี๋ยวฝนจะตก ถ่ายตอนเช้าตอนในสายให้ทุกคนเบิ่งนำคือเก่าล่ะค่ะ เลาะๆ บ้านนี่ล่ะ บลูเบอร์รี่ก็โอ้ยทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งจักหน่อยก่อนค่ะ เบิ่งบลูเบอร์รี่ดู จะแม่นดกเนาะ นี่ก็ดอกไม้ เดี๋ยวเม็ดแห้งแล้วยายเจิมสิเก็บไปหว่านอยู่ดอกค่ะ อันนี้ดอกไม้นี่ยายเจิมหว่านเด้ค่ะ หว่านปลูกไว้รอบๆ นี่ล่ะค่ะ บ่แม่นดอกไม้ป่าเด้ ดอกไม้ป่า ดอกไม้ปลูกกะรวมกันไปเลยค่ะ กำลังบานเต็มที่เลยค่ะทุกคน ดอกไม้ไอ้พุ่นแหม แดดออกยายเจิมก็มาถ่ายทุกคนเบิ่งค่ะ อยู่แต่หม่องนี้ล่ะค่ะ <laughs> ยามเช้าก็เก็บผักทั้งพุ้น เอาไปไว้นึ่งปลาแล้ว สายมาก็เห็นแดดออกก็ต้องมารีบมาถ่ายให้ทุกคนดูเลยค่ะ เบิ่งดู ดอกไม้แหม เห็นบ่ทุกคน เบิ่งดู เอ้ย จะแบบสู้ <laughs> ยายเจิมนี่มักหลาย ดอกไม้นี่ เอาเบิ่งเอาค่ะ คนมักดอกไม้เนาะค่ะทุกคน คนมักธรรมชาติจั่งซี้ล่ะค่ะ เวลาเจ้าของปลูกแล้วก็เห็นความ แบบว่าเห็นความแตกต่าง เวลาเขาบานน่ะมัน อู้หูย เบิ่งเอาโลดค่ะ บ่อยากพากย์ มันสวยงามอีหลี อีหลออีหลี คนมาเบิ่งทางนี้นะ เบิ่งดู สวยอีหลีค่ะ พาทุกคนไปนึ่งปลากินข้าวนะคะ เชอรี่ตัวนี้ก็เขามากินเบิดแล้วล่ะค่ะ นี่เจิมห่อไว้ <laughs> เอาถุงยางห่อไว้เห็นบ่เอาถุงยางห่อไว้มันก็จะแดงๆเห็นไหม เออต้องถุงยางมันบ่มากินของยายเจิมนี่ล่ะ เนี่ยค่ะทุกคน นี่ตรงนี้บ่มากินค่ะ เอาลูกนี่ก็แดงดีแท้นี่ เอาเก็บให้ทุกคนเบิ่ง เนี่ย เอายายเจิมซูมอันนี้ไก่โพดมันโฟกัสนะคะ ถอยมาสักหน่อยสิ นะคะ สีแดงเต็มเลย เอ้ยวันนี้แดงเต็มที่เลยค่ะ อ๋อ กินไปน้ำเหลือไปน้ำแล้วค่ะทุกคน ให้จึงพาทุกคนไปหนึ่งปลากินข้าวค่ะ ทำอาหารโปรดอีกแล้วค่ะ ไปเก็บผักมาผักซี่มีอย่างเดียวนี่ล่ะค่ะ ผักชีจีนกับปลาแซลมอนชิ้นเดียว เปียงก็ใส่ชิ้นเดียว ก็กินคนเดียว เราก็ทำแค่กินอิ่ม เราไม่ต้องทำเหลือเฟือค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายก็ยายจื้มนี่ล่ะค่ะ มาเปิดไฟหนึ่งด้วยค่ะ นึ่งปลาแซลมอนก็สุกแล้วค่ะ จัดจานกินเลยนะคะ แซ่บๆของโปรดยายเจิม จัดจานแล้วก็ต้องถ่ายทุกคนเบิ่งคือเก่าตามสไตล์ยายเจิมล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ อาหารวันนี้ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มาค่ะ มากินข้าวกับยายเจิม มีแต่แนวแซ่บๆวันนี้บ่อยากพากเลยค่ะ กะจะใช้มือนะคะลองเบิ่งดู เพราะว่ามันบ่แม่นข้าวเหนียวเนาะค่ะมันเป็นข้าวผสม ใส่มือมันคือสิติดแต่ล่ะ แต่ใช้มือจับอันนี้เอาโลดอะค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะกินแบบนี้ล่ะ ถ้าบ่ใส่มือมันก็ บ่ถนัดนะคะเนาะ ถ้าสิจับแบบว่า เอาผักมาวางแบบนี้แม่นบ่ค่ะ ข้าวเหนียวมันก็บ่เป็นนั่นนะ มันเป็นแบบว่า มันมีข้าวราสเบอร์รี่ ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวขาว ลองเอาค่ะข้าวเจ้าขาวนะ สี่ชนิดนี่ค่ะร่วมกัน ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ไม่ได้นึ่งด้วย หุงในหม้อหุงข้าวค่ะ ของโปรดยายเจิมค่ะทุกคน หลังกล้องนี่ก็จะกินจนว่าจะเบิดพุ่นล่ะ ไผบ่เคยกินก็เอาไปเฮ็ดกินเด้อค่ะสูตรนี่ บ่มีหยังดอก นึ่งปลาแซลมอนกับใส่ผักชีนี่ล่ะค่ะ แค่นี้ละ ยายเจิมกินง่ายอยู่ง่ายแล้ว ขอแต่มีแต่ปลา ชอบกินปลาไงคะ อ้าว จ้ำไป เฮ็ดไป กินคำใดก็เออ เออ เด้อ เออ ว่ามันแซ่บค่ะ กินแต่ผักนี่แหละค่ะ เอ้า ข้าวบ่ต้องกินดอก ยายเจิมก็คิดว่าแต่ไอ้ผักชีนี่เขาจะใส่แค่แกงแล้วก็กินดิบเนาะ ใส่ลาบอะไรจั่งซี้น่ะ เอามานึ่งใส่ปลาก็แซ่บไหมคะ จะคำก่อนค่ะ กินทั้งเว้า ข้าวเต็มปาก บัดนี้ว่ายายเจิม เอาคำหนึ่ง ค่อยลาคลิป นี่ก็เชอรี่เก็บมาไว้ล่ะค่ะ อันนี้ก็ นี่งามบ่ ซื้อมานั่นล่ะ อันนี้ซื้อมา อันนี้เก็บเป็นต้น เอามาวางสวยงามให้ทุกคนเบิ่งนั่นล่ะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมยายเจิมชนบทสวีเดนคนบ้านๆ ด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง พ้อกันใหม่คลิปหน้า Thank you for watching. See you next video. สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย